สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของดินดีประกอบด้วยอะไรบ้าง เขาบอกว่าดินดีเนี่ยประกอบด้วยอนินทรีย์วัตถุนะครับ 45% อินทรีย์วัตถุ 5% น้ำ 25 และก็อากาศอีก 25 ครับ มาดูรายละเอียดนะครับ ตัวอนินทรีย์วัตถุเนี่ย 45% นั่นก็คือแร่ธาตุต่างๆภายในดินที่เกิดจากการผุกร่อนของหิน เป็นแหล่งกำเนิดของธาตุ ให้กับพืชนั่นเองครับ ส่วนอินทรีย์วัตถุนะครับ 5% เนี่ยก็เกิดจากการย่อยสลายของ ซากพืชซากสัตว์ หรือเราเรียกว่าฮิวมัสครับ รวมถึงจุลินทรีย์หรือสัตว์ตัวเล็กๆสัตว์เซลล์เดียวในดินครับส่งผลให้โครงสร้างของดินเนี่ย ร่วนซุย ระบายน้ำได้ดีแล้วอากาศถ่ายเทในดินได้ดีด้วย ส่วนของน้ำครับต้องประกอบด้วย 25% คือของเหลวในดิน เป็นตัวละลายธาตุอาหารลำเลียงไปสู่เนื้อเยื่อต่างๆของดิน และควบคุมการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของดินที่จะเกิดขึ้นแบบฉับพลันครับในภาวะฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วอย่างปัจจุบันนี้ จะส่งผลเสียอย่างรุนแรงต่อพืชนะครับถ้าเกิดน้ำน้อย ต่อไปอากาศครับ 25% ครับก็คือก๊าซต่างๆ ที่แทรกตัวอยู่ในดิน ในส่วนที่ไม่มีน้ำนะครับอย่างเช่นว่าไนโตรเจน ออกซิเจน และก็คาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซต่างๆเหล่านี้ทำให้ดินโปร่ง และเป็นแหล่งพลังงานรวมทั้งสร้างการเติบโตของพืชและสิ่งมีชีวิตในดินครับ ขอบคุณครับจากหัวใจมิสเตอร์เกษตรค้นหาได้ทุกโซเชียลครับ